สงครามโลกเดอะซีรีส์ part ที่หก Anti Devil ดูจากตัวอย่างนะครับทุกคนก็จะเป็น Anti Devil จริงนะครับทุกคน วันนี้ผมมาหาแผนที่นะครับ ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยผมพูดผิดนะครับทุกคน ให้หากระดาษเพื่อเอามาต่อกันคือผมพูดผิดนะครับทุกคน นะครับทุกคนใครที่ดูตัวอย่างก็จะรู้เองนะครับทุกคน อืมต้องมาหากระดาษเนี่ย หากระดาษกระดาษอยู่ไหน หาเป็นชั่วโมงแน่เลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันนานจริงๆครับมันมันยากเพราะตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ ชิบหายแล้ว นี่เพื่อเอาไปเปิดบ้านหลักดีนะครับทุกคน อืมหลายชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่เจอ เจอตรงนั้นก็ไม่ตรงนั้นน่าจะมีนะ น่าจะมีน่าจะมืดไปอะ ฮะน่าอะไรนะ น่าจะไม่มีเลยหรอกบนต้นไม้น่าจะไม่มี อู้หายากจริงๆครับทุกคน ใครที่เจอแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้รองเท้าผมเปื้อนแล้วนะครับทุกคน ก็คือในชีวิตจริงๆครับทุกคนในหลุมนี้ก็มีพวกกับดักที่วางเอาไว้นะครับทุกคน เฮ้ยมันกระดาษอะไรนะ เอาไปดูไหม ต้องมองด้วยนะ อ่านี่ไงทุกคน นี่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับทุกคน อ่า นี่ครับทุกคน นี่เฮล เฮลไม่ได้เขียนอย่างนี้หรอก เฮลก็เขียนตรงนี้ นี่ครับโอ้กุญแจมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมหยิบมาเลยแล้วกัน ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับทุกคนเห็นแต่ไฟนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนแป๊บนึง แป๊บหนึ่งนะ อ่าได้เลย นี่ครับทุกคนแผนที่ก็จะเป็นประมาณนี้มันอาจมันอยู่ตรงนี้นะครับผมรู้แล้วทิ้งเลยกัน ผมรู้แล้วมันอยู่ตรงไหน ตรงนั้น ครับ ทางออกคือตรงนั้นนะครับแต่ไปไม่ได้นะครับ ตรงนั้นอ่ะ หืม โห หาก่อนที่ เฮลเฮลก็คือช่วยด้วย นี่ไงเดี๋ยวผมเอาแป๊บหนึ่ง ได้ฝึกก็ได้แล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง ไปไปไขกุญแจกันดีกว่านี่ครับอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะครับทุกคน part นี้เนี่ยยาวสองนาทีเองนะ ทำให้มันยาวกว่านี้ดีกว่า จากตัวอย่างผมก็จะถ่ายในบ้านด้วยนะครับ
ออกไปเล่นไกลลูก
หืม เปิดไฟฉายแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้แม่มาเห็น แม่ เอางานนะไปไปไข่ละ โอ้ โอ้ โอเค โอเคไปกันทางนั้นน่าจะไปได้นะ ทางนั้นน่าจะไปได้ ไปกันดีกว่าเฮ้ยไปได้ไปได้ โอเค โอเคเอาเอาไฟฉายเก็บแป๊บนึงนะไฟฉายเก็บแป๊บ วางกล้องแป๊บนึงนะ มา มาเร็ว เดี๋ยว
เฮาบ่มีผลมาพ้อกันมาส่ำนี้
หมดหมด โอ้ยอี
แต่คันได้มีวาสนาต่อ้กัน
โอ
เราสิต้องได้พ้อกันอีก
โอ้ สงครามโลกเดอะซีรีส์ part ที่เจ็ด Anti Devil ยี่สิบ กันยายนนี้บน YouTube